มามามา
ต้นกล้วย
เฮ็ดกิน
ต้นกล้วยรัดผมขนมรัด
โคเป็ดโคเป็ด
คนล่อนี่แหละโคเนาะไม่ใช่แล้ว
เป็ดจากโลนี่เป็ดจากโลนี่
สามโลสองครับ
สามโลสอง อ่าตัว ทางนั้นก็จะแก้โชว์หลายอันหูจักว่ามีลายกะ เออ เปิดกองได้นี่ได้ ใช้น้ำปลานะเอามาแล้วไหม
ใช้ไฟเซ็ตไฟมีไฟเซ็ตอ่ะ
น้ำปลาน้ำปลา
อันนี้ได้อยู่วัดไอ้ไข่นี่ นะนะ
จะชิมต้อง
เอาเชฟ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 
ชิมน้ำปลาก่อนนะครับมามันเค็มไหม
มีอะไรก็
น้ำปลาไม่ค่อยเค็ม
ว่าจะเที่ยวอุทยาน
เป็ดเป็ดกิโลอ่ะ
อุทยานให้ทองโตไป
สามโลสองครับ
สามโลสองน้ำปลาเท่าไหร่
ถ้าน้ำปลาอันนี้ ปลานี่ก็ต้อง เยอะหน่อยครับประมาณหกเจ็ดนู่นแหละ
ไว้
ปิ้งเป็ดกันยังว่าตรงนี้
อร่อยนะเนี่ยกินย่างเป็ดก็ได้เนี่ย
ให้ยังดังให้ยังไผ่เนี่ย
เดี๋ยวก็ในหัวเจนมา
เฮ้ยยังให้ดังให้ยังไผ่นี่
เดี๋ยวในหัวเจนมา
ดังเฮ็ดยังเราจบดีไหม
ยางเป็ดนะ
เออยางเป็ด
กำลังอาบน้ำอยู่
ท่านสมัยนะ
ตามสบาย
จัก
เก้าโคนะก็มีผู้ใดผู้อื่นผู้ไก่แล้ว
คนล่อ
กำลังโค
บางโคเป็ด อาหารบ้านเฮาได้พี่น้องเอ้ย ลุงคะแนนแล้วก็ข้าเป็ดข้างัวเงินบ่พ่อ มื้อเช้าก็ข้างัวแล้วเล่นข้าเป็ด
ข้าวเป็นโลเนาะ
ครับลูก เนาะเนาะ เสียทองทะย่างเลย
เอาว่าเงินไหนใหญ่
มีชะกระบือป่ะ
เห็นยังสากระเบือ
มาตำเป็ด
ทุบละวะ
เดี๋ยวมาตับ
เครื่องเอื้อเครื่องอย่างเตรียมไว้แล้วว่า ซักกระเบือมาก่อนกันเด้อ วันนี้แต่ว่าเฮ็ดให้ผู้หญิงกินแต่ว่าใช้แต่ผู้หญิงนะ นิ่งแบบดีจอกดีเลย
วิ่งเข้า
เอามานู้อันใส่นั่นโอ้ยมัน
บ่ว่าตามหึนบ่ว่าเด้อ
ไม่ต้องพุ่นอยู่เอาตัวพุ่นตัวนี้มาใส่ซอยได้ใช้เลือดไปซอย
เอาแล้วคนรอพมาลินคีแล้วบัดนี้
คนดูคนมันนี่แหละลิงคีเนาะ
ลินคีเนาะยังโสดอยู่ได้นี่เนาะ
แน่นอนแล้วไปสนใจก็ทักมาได้
พี่พี่โชว์ตัวจริงอยู่พี่
อยู่ไสนี่ว่าโสดตอนเมฆบ่อยู่หั่นนะ
นี่
ว้า
ชนิดมันก็ก่อนแล้วนี่ ว่าล่ะ
โคแล้วเรียบร้อยผมซอยแล้วเรียบร้อยเอาไว้โคแทนเลือดแปลงนะ แซ่บๆมาแรงนี่ หลังจากลงคะแนนกวาดโคน ทีมงานกับหลายๆนะสี่ห้าคนหามือละคนหนึ่งกัน อืม
งั้น
โอ้ บางพีกะมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้น วัยรุ่นตอนไม่มาอยู่นะ
เดี๋ยวเราบอก
อืม โอ้
ใช่นะมึงใช่
บ้าบ้าบ่เห็นใจ
อยู่ใช้เลย
นี่นี่กำลังปิ้งกำลังปิ้ง อ่าตัว ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
แกบ้ารถน้ำ แกบ้ารถน้ำของแกน้ำถึงไม่ต้องห่วง
แข็งไม่ต้องห่วง
อ๋อแข่งคักอะไร วาวคืนได้วาวคืนได้เป็ดจากโลนะเป็ดจากโล
เป็ดอันสามโลสอง
สามโลสองน้ำปลาเท่าไหร่
น้ำปลานั่นเจ็ด
เจ็ด
กับสิบเอ็ด
น้ำเปล่า
สิบเอ็ด
เออน้ำเปล่าสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดแข่งเป๊ะ
สิบสิบ
โอ้
มึงดูน้ำปลาเลยนะ
สิบ
ถ้าน้ำปลาที่ลดก็ใส่น้อยห้า
เบิดเท่านั้นแหละโอ้ มืดแล้วเพื่อได้กินทุกคนเอ้ยเบิ่งนะโห โอ้ทางนี้ก็
ไม่มีมีแต่ลื่นลม
แกเสื้อกับพ่อแก โซ่พุงโซ่ไส้ มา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  เชฟๆดูกันนี่น้ำลายไหลเลยนี่บ่ไหวแล้ว อืมเอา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  อือ
มาเอา คำใหญ่ๆเลยพี่น้องแซ่บแปลงเป็ด
เอา
แล้วมันไม่รู้
ตัว
เอาเข้าไปพี่น้อง
ตกไปเนาะ
แซ่บสุดแซ่บ อือเอาทางนี้ก็เมาเอาบัดนี่
เอาดูฟังนะ
มืดก็มืดเลยดอกไฟก็ดับบัดนี่
ทักแล้วนะ
คักคักคัก
เอาไปสู้ๆเลยบ้างนะสู้ๆนะสู้ๆนะสู้จะบ้าเอาเอา
เอาเอาเอา
เอาเออ เอาพักย้อนเข้าไปสุดยอดอืมเอาทีมงานสุดยอด
ม
มันมียังไม่ได้วะครับที่นั่น
บ่มีหยังบ่ได้ครับทีมงานทำพอได้เดี๋ยว
ไปไม่ได้
ทั้งทั้งตัดหญ้า ทั้งซอยขะแนงทั้งกวาดโคน
เออตัดหญ้า คาดโคนซอยคะแนงมื้อนี้
แล้วเรียบร้อย
อืมวันเสาร์ล้มงัวแรงล้มเป็ด
เออทางนั้นแม่ปรุงแล้วถ้ากินซุกก้อนพอ กินดิบร้ายก็มัน เอาขอกินก้อนมาในทุกคนเลย เขาจะกินเบิดละ
อ้าวมื้อนี้กะ ขอบ ขอบใจอันหมู่ขูไอาย ไอ้น้องเนาะมา ซอยลงกันเนาะคะแนนกาดเกาะกาดโคน มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเป็ดตัวหนึงมื้อเช้านี่ก็โง่ตัวหนึง อืมอันโลนึงนึงเนาะโง่กะ
กับเบะล่างนึงเนาะ
ล่างนึงเออมื้อนี้กะ
โอเคโอเคโอเค
ได้ก็นี่ก็เดี๋ยวกลับบ้านกลับทางถึงบ้านนี่ กลับทางถึงบ้านแล้วกลับบ้าน
กลับมาบ่ถึงทาง
บ้านบ่ถึงทาง
เป็นได้ก็ย่าอ้าวฝากติดตามรับชมนี่เด้อตอนนี้ก็รถแปลกกับมดแล้วเลยแต่กระโตกกับมัน
แบ่งจะหมดแล้วยังเหลือแต่เบียร์
ทั้งเมาแน่ทั้งเก็บแมงพัดแน่ทั้งปุ่นกะ
นี่แม่งพัดมี
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า
น้ำไหลไฟสว่างเอ้า
เออ โอเค